สวัสดีค่ะพบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ ค่ะวันนี้นะคะหลวงตาก็จะมาจำวัดนะคะ ที่โรงเรียนกุดสิมวิทยาสารนะคะ ด้านหน้านะคะ อยู่ในเขตอำเภอ เขาวงนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ค่ะตรงนี้ก็คือบรรยากาศหน้าโรงเรียนนะคะ ค่ะก็มีศิษยานุศิษย์ของหลวงตานะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ตรงหน้าโรงเรียนนะคะ คนเยอะมาก ค่ะวันนี้นะคะหลวงตาก็จะมาจำวัดที่โรงเรียนกุดสิมวิทยาสารนะคะ ถึงแม้จะคนเยอะนะคะ หลวงตาก็ไม่แสดงอาการเหน็ดเหนื่อยให้เห็นเลยนะคะ ก็ท่านก็จะเคาะไปแล้วก็จะยิ้มไปด้วยนะคะ
เอาอีบอลรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เบิ่งดูมีเลขหยัง หนึ่งเก้าแปดมีบ่
ไปยังไงได้
นะคะแกะไปด้วยคนละขวดสองขวดเป็นน้ำมงคลหลวงตาเมตตาแล้วนะคะแกะไปด้วยค่ะ
ไปไม่ได้
ยกเป็นแพ็คเผื่อคนที่บ้านได้นะคะ ยกเป็นแพ็คกลับไปเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ
ไปอาบไปดื่มนะคะ ให้เด็กๆพรมหัวให้เด็ก
พี่คะขอโทษนะคะขอไปหน่อยค่ะ
ๆนะคะหลวงตาเคาะให้แล้วค่ะ
อุ้ย
ลุกเลยนะคะ ข้างหลังเป็นขบวนรถน้ำค่ะหลวงตาผ่านแล้วนะคะลุกเลยค่ะ
ค่ะขอโทษนะคะขอไปหน่อยค่ะ
แจกน้ำไปด้วยนะคะ ยกแพ็คได้เลยค่ะเผื่อคนที่บ้านนะคะ น้ำสิริมงคลหลวงตาเคาะให้แล้ว ยกแพ็คไปเลยนะคะเผื่อคนที่บ้านค่ะ
ค่ะ
แจกแจกคนละขวดสองขวดก็ได้นะคะ ลุกเลยนะคะ ข้างหลังเป็นขบวนรถน้ำค่ะหลวงตาผ่านแล้วนะคะ ลุกเลยค่ะ น้ำวางไว้นะคะอย่ามีเจ้าหน้าที่มาเก็บให้นะคะ
ค่ะก็นี่คือภายในโรงเรียนนะคะ
แจกคนละขวดสองขวดเผื่อคนที่บ้านยกแพ็คไปเลยได้นะคะน้ำ
ก็จะมี ศิษยานุศิษย์นะคะ ของหลวงตาคณะศรัทธาหลวงตานะคะ
ค่ะ
ก็มารอถวายน้ำดอกไม้พวงมาลัยนะคะ
ลุกเลยนะคะหลวงตาผ่านแล้วค่ะข้างหลังเป็นขบวนรถน้ำค่ะ
เยอะมากวันนี้
เดี๋ยวมีน้ำใครน้ำเก็บให้นะคะลุกเลยค่ะ
ค่ะ
พวงมาลัยกลับไปด้วยนะคะ เป็นบูชานะคะลุกเลยค่ะหลวงตาลุกเลยค่ะหลวงตาผ่านแล้วลุกเลยค่ะ แจกน้ำไปด้วยคนละขวดสองขวดเป็นสิริมงคลนะคะ
หลวงตามียิ้มด้วยนะคะ
เผื่อคนที่บ้านยกเป็นแพ็คไปเลยได้นะคะ ลุกเลยนะคะหลวงตาผ่านแล้วค่ะ ลุกเลยค่ะหลวงตาผ่านแล้วนะคะหลวงตาที่ได้เป็นแพ็คไปนะคะกลับไปด้วยนะคะ แจกน้ำไปด้วยขวดสองขวดเป็นสิริมงคลค่ะ แจกน้ำไปด้วยนะคะเป็นสิริมงคลค่ะ
ท่านหรือบ่ล่ะอันนี้นะครับ ล่าล่าอันนี้อันนี้เอาเมื่อเลยครับเอาเมื่อเป็นทีนี้ไปก่อนเด้อ เนี่ย แล้วไม้เอาเมื่อบูซ่าต่อเลยเลยไม้เมื่อซ่าน้ำเอาเมื่อแค่นี้เด้อ
เลยนะคะหลวงตาผ่านแล้วลุกได้เลยค่ะ นำพวงมาลัยกลับไปด้วยนะคะ
ทานน้ำนะพี่นะ
ยกเป็นแพ็คได้นะคะ
เอาเลยนะ
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะหลวงตาก็ได้เดินธุดงค์มาถึง โรงเรียนกุดสิมวิทยาสารแล้วนะคะ ก็คือ ค่ะตอนนี้หลวงตาก็ถึงที่จำวัดแล้วนะคะ เป็นโรงเรียนกุดสิมวิทยาสารนะคะ อยู่ในอำเภอเขาวงนะคะ ค่ะตอนเย็นหกโมงครึ่งนะคะ จะมีการทำวัดเย็นนะคะ ก็เชิญ อ่า ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็มาร่วมทำวัดเย็นกับหลวงตานะคะค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ก็มีการสนทนาธรรมกับญาติโยมนะคะ ค่ะชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับช่อง VV ออนทัวร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ